บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ มาอ่านกุรอานแปลไทยกันนะคะ ซูเราะห์ที่สอง อัลบะกอเราะห์ คลิปที่สองร้อยหก ซูเราะห์ที่สอง อัลบะกอเราะห์ สถานที่ประทานซูเราะห์ เมืองมะดีนะห์ มีทั้งหมดจำนวน สองร้อยแปดสิบหก อายะห์ คลิปนี้เป็นอายะห์ที่สองร้อยสอง อายะห์ที่สองร้อยสอง
أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب.
คำแปล คนเหล่านี้จะมีส่วนแบ่ง วงเล็บเปิด ในทั้งสองโลก วงเล็บปิด ตามที่พวกเขาได้ขวนขวายไว้ และอัลเลาะห์เป็นผู้ทรงเฉียบพลันในการคำนวณ จบ อายะห์ที่สองศูนย์สอง ท่านทั้งหลายจงเผยแผ่จากฉันแม้เพียงหนึ่งโองการ นบีมูฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แบ่งปันความรู้ที่ได้จากการอ่าน โดยการคัดลอกจากหนังสือ ตัฟฮีมุลกุรอาน ความหมาย คัมภีร์อัลกุรอาน อรรถาธิบายโดย เมาลานาไซยิด อบุลอาลา เมาดูดี แปลโดยบรรจง บินกาซัน ศูนย์หนังสืออิสลามกรุงเทพ เล่มที่หนึ่ง หน้าที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ขออัลเลาะห์ประทานพรแด่ผู้จัดทำหนังสือ อัลฮัมดุลิลละห์ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ